สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่องอ้อนชอบ Roblox นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเกม ชื่อว่า Brookhaven RP นะคะ อ่าวันนี้เราจะมาทำ challenge อืม ไม่ใช่ เราจะมารีวิวบ้านรวยกันนะคะ คนที่เราจะมารีวิวที่แบบ เอ่อ ใน Brookhaven RP แบบเนี้ย อันเนี้ยที่ซื้อไว้นะคะ เออ ที่มี Robux อะโอเค เดี๋ยวมารีวิวกัน <laughs> มา อย่างแรกรีวิวรถก่อนเลย ออกค่ะ ออกค่ะ ออกกัดโอเค รีวิวรถก่อนเลย นี่รถจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเรารถถ้าเราเอารถคันนี้ นี่คันใหญ่ๆเลย แล้วเปลี่ยนสีรถได้นะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนสีรถได้ มาทุกคนขึ้นรถมาเลย อย่างแรกก็รีวิวรถก่อนเลย มา ขึ้นได้หลายคนนะคะ เออ สามารถเปิดเพลงได้นะคะ นี่ค่ะ นี่แหละ ที่ซื้อไว้มีมี Robux เยอะ เลือกเพลงอะไรก็ได้นะคะทุกคน นี่เอาเพลงอะไรก็ได้นะคะ ที่จะเลือกนะคะ มา มา เอาเอาเอารถออกมา เลือกก่อนที่ต่อไปรีวิวบ้านกันนะคะ มา เอาบ้านหลังสิบห้าเลย อุ้ยไม่เอา เอาบ้านหลังสามสามดีกว่า นี่ค่ะ ทุกคนมาหลังสามสามนี่ค่ะ จะมารีวิว Brookhaven RP นะคะสองศูนย์สามสามนะคะ มายัง ทุกคนกันมายัง มาแค่ อ่ะ มักคุเทศน้อย ไป เสร็จ โอเค ทุกคนมากันครบแล้ว มา สร้างบ้านเลย สมมุติว่าจะเอาเอาเลือกบ้านอะไรก็ได้นะคะ เลือก สมมุติว่าเลือกอันนี้ กด เออ มันรวยมากเลย มา สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหม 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 มวยอะไรเนี่ย อ๋อ เขาบอกว่าสวยแต่เขาพิมพ์ผิด เออ ต้องพิมพ์แบบน้องเอิญเนี่ย สวยสวยสวย ตอบกันทุกคนอย่างเซต เหลืออันดาที่ยังไม่ได้ตอบ เอาตอบแล้วอันดาบอกว่าสวย อืม มา รีวิวบ้านแบบ ต่อไป รีวิวบ้าน แบบนี้กันนะคะ มา ตามมา เอารถแบบคนรวยไปเลย รถสีชมพู เข้ามา ขึ้นรถมาเร็ว มาไปกันเลย สมมติว่าถ้าเราสร้างบ้านหลังนี้สีชมพูใช่ไหมแต่มันมีดาวเนี่ย เห็นไหม นี่ นี่ไง สมมติว่าถ้าเป็นร่างบ้าน นี่แหละ หลังนี้มีดาวด้วยแสดงว่าซื้อได้ นี่แหละ สวยไหม รวยปะ รวยมะ รวยไหมทุกคน รวยมากเลย สร้างได้ทุกอย่างที่มันรวยมากเลย ตอนนี้เหลือสอง Robux แล้ว โอเค ต่อไป มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวพาไป ไปรีวิวอะไรต่อที่มันมี Robux ในเกม Brookhaven ขอดูก่อน มา สร้างบ้านเหมือนเดิม เอาบ้านแบบไม่มีดาวดีกว่า มา เอ่อ โอเค เอาหลังนี้ดีกว่า มา ทุกคนเข้าบ้าน ทุกคนเข้าบ้าน เข้าบ้าน คนที่จะมารีวิวบ้านด้วยมี มีน้องเอิญ ออกัส อีฟ อันดา นะคะ จะมารีวิวบ้านนะคะ มา ไป เอ้า โอเค เข้าบ้านค่ะ รีวิวบ้านเสร็จก็เล่นซ่อนแอบในบ้าน ล้อเล่นหรอก ไม่เล่นหรอก <laughs> เข้าบ้าน ใครที่ยังไม่ได้เข้าบ้านขอให้สอบตกนะคะ อืม ล้อเล่น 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 อ้าว มา ออกัส ออกัสยังไม่มาเลย ออกัสช้าจังเลยอ่ะ มา บ้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะแต่ว่ามีอะไรบางอย่างนะคะเราไม่ต้องจุดไฟเลยนะคะเราแค่กดตรงเนี้ย เนี่ยกดตรงรูปไฟ ถ้าทุกคนถ้ากดคำว่าเยี่ยมอะไฟไหม้บ้านเลยนะคะถ้ากดคำว่าไม่อะ ไฟจะไม่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวอ้อนกด คำว่าใช่ก่อนนะคะ มา จะไฟไหม้ไหม ไหม้ไหม นี่ไงมันจะไหม้นะคะทุกคน นี่ ถ้าอยากถ้าอยากให้ไฟไหม้ ถ้าไฟไหม้แล้วอยากกดหยุดใช่ไหม กดตรงเนี้ย no คำว่า no อ่ะ อ่าต่อไปเป็นอันนี้ เอเลี่ยนเขาบอกพองเอาไปโปรโมทเลย นี่เลย อุ้ย มันจะน่ากลัวหน่อยนะคะทุกคน ทุกคนน่ากลัวไหมคะนี่ นี่คือ Robux ในเกม Brookhaven นะคะมันจะเกิดแบบนี้เลยนะคะทุกคนทุกขอดูก่อน เกิดแผ่นดินไหวด้วยค่ะทุกคน ไฟก็ไหม้บ้าน ทุกคนดูโอ้โห ทุกคนดูสิคะโอ้โหโคตรดีมากเลย นะเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนมองไม่เห็นอะไรแล้ว เดี๋ยวหยุดก่อน หยุดไม่ได้อะไฟดับ เอาแล้วหยุดไม่ได้ หยุดก่อนหยุดหยุด หยุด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 ได้แล้วค่ะเปียวสิริสุริยะ น้ำท่วมด้วยอ่ะ หยุด ไฟไหม้ด้วย แผ่นดินไหวกดไป เฮ้ย ไม่ไม่ กดสิ โอ้ยเมื่อยมือแล้ว โอเค นี่แหละถ้าเป็นแบบสีแดงเนี่ยมันจะเกิดแบบ แบบเอ่อภัยพิบัตินะคะ โคตรแรงเลยนะคะ มามีอะไรต่อ มีแค่นี้นะ โอเคมีแค่นี้นะคะขอดูก่อนครบยัง ครบแล้วนะคะทุกคนครบแล้วครบ ครบเลยมา มายืนเรียงหน้ากระดานเลยข้างล่างมายืนเรียงหน้ากระดานมา ยืน เรียง หน้ากระดาน มายืนเรียงหน้ากระดาน มาเลย โอเค หนึ่ง สอง สาม ไอไอไอเหลือใครที่ยังไม่ได้ลง แป๊บนึงนะคะทุกคน หึ โอเค นึกว่ายุงกัดนะคะ แต่ไม่ใช่ยุง มันแสบๆนิดหน่อยก็เลย <laughs> ตกใจอะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ย ปีนตรงนี้ค่ะ มา โอเค จบ จบบริบูรณ์ มี มีเรื่องนะคะ มีเรื่องเพียงแค่นี้นะคะ แค่รีวิว แค่รีวิวแบบคนแบบรวยๆนะคะ มีโรบัคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นบ้านอย่างเงี้ย เป็นรถอย่างเงี้ย เปลี่ยนสีรถได้เห็นไหม มา สำหรับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เพื่อไม่คลาด เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ มา แล้ว พี่ลิต้าขา แอดดี้ยังหนูชื่อออนคิดแคท อิฟคิดแคท ออกัสคิดแคท เอิร์นคิดแคท อันดาคิดแคท ตั้งชื่อเป็นคิดท้ายลงท้ายด้วยคิดแคทหมดแล้ว มาเช้าแล้ว บายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนเสาร์อาทิตย์นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย